จะโดนไหม โดนโดนนะผมโดนโอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้คันนี้คันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาคันนี้โดนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไม่ทันนะผมทำไม่ทันผมทำไม่ทัน ปีปีเมื่อกี้ว่าคันไหนโดนฮะ คันไหนจะโดน อุ้ยคันนี้โดน โอ้ยกล้ามนะผม โอ้ โอ้โห อืมตัวนี้นะครับ ดูไซส์นะครับสุดยอด โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ถ่ายคลิปตกกุ้งแม่น้ำนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ชมนะครับ วันนี้ผมก็มาตกในกลางวันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงนิดๆนะครับสี่โมงนิดๆก็น้ำนะครับค่อนข้างที่จะ ออกใสๆเขียวๆนะครับไม่รู้ว่ากุ้งเนี่ยจะจับไหมนะครับ อาจจะมีจับนะครับแต่ว่าอาจจะนานๆทีนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยได้มาลองเลยนะครับ และตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบเวลาหัวน้ำขึ้นนะครับน้ำเนี่ยกำลังขึ้นนะครับ เนี่ยสังเกตจากขยะนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ไหมนะครับ แต่ว่าปลาปักเป้านะครับไม่รู้ว่าจะกวนเหยื่อไหมนะครับถ้าปลาปักเป้าเนี่ยกวนเนี่ยก็คือ กุ้งเนี่ยโอกาสที่จะจับเบ็ดเนี่ยคือแบบน้อยมากนะครับเพราะว่าปลาปักเป้าเนี่ยจะแย่งเหยื่อก่อนนะครับ ปลาปักเป้าเนี่ยอยู่ที่ไม่ใช่ได้อยู่แค่สองสามตัวนะครับอยู่ที่เนี่ยอยู่เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งเนี่ยมีเป็นสิบตัวนะครับ ก็ลองดูนะครับ เหยื่อของผมนะครับที่ใช้ เหมือนเดิมนะครับ ลูกกุ้งนะครับลูกกุ้ง เป็นลูกกุ้งฝอยนะครับ นี่นะครับเป็นลูกกุ้งขาว วิธีการเกี่ยวเหยื่อก็ เกี่ยวจากหางแบบนี้นะครับ จะใช้เป็นลูกกุ้งนาก็ได้นะครับลูกกุ้งนา เกี่ยวจากหางแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการเด็ดเปลือกกุ้งที่หัวทิ้งนะครับ แนะนำอย่าให้ มันกุ้งตรงหัวหลุดนะครับ เพราะว่ามันกุ้งเนี่ยจะมีกลิ่นคาวนะครับ จะเรียกกุ้งได้เป็นอย่างดีนะครับ ยิ่งสดยิ่งดีนะครับ ก็ตาเบ็ดนะครับ ตาเบ็ดเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว ตาเบ็ดตกกุ้งนะครับที่ผมใช้ก็จะมี เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ดัดหน้านิดนึงนะครับ ส่วนสายหน้านะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นขนาดหกปอนด์นะครับหกปอนด์ แล้วก็จะมีลูกหมุดนะครับพร้อมกิ๊บ แล้วก็สายหลักตัวนี้นะครับจะเป็นสายเอ็นขนาด แปดปอนด์นะครับ แปดปอนด์ ให้ใช้สายหน้านะครับเล็กกว่าสายหลักนะครับเพราะว่าเวลาขาดเนี่ยมันจะขาดเฉพาะแค่ตาเบ็ดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เท่ากันเนี่ย โอกาสโอกาสขาดข้างหน้าเนี่ยมันน้อยนะครับมันจะส่วนมากมันจะมาขาดตรงนี้นะครับก็คือมันจะหลุดไปทั้งชุดนี้เลย มันจะเสียดายนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นสายหน้า เล็กกว่านะครับ แล้วก็จะมีลูกปัดนะครับหนึ่งลูก ส่วนอันนี้จะเป็นตะกั่วนะครับเป็นตะกั่วตีนอัวนะครับที่ผมใช้ตะกั่วแบบนี้เพราะว่า ราคาถูกนะครับแล้วก็สายเนี่ยมันจะวิ่งง่ายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสายคือแบบวิ่งง่ายมากเพราะว่ารูมันกว้างนะครับ อยู่ที่ลูกประมาณอยู่ที่ประมาณลูกละประมาณสักหนึ่งบาทนะครับเนี่ยสิบกรัม แต่ถ้าเป็นตะกั่วจรวดเนี่ยก็คือ น่าจะประมาณสองบาทได้นะครับ แล้วก็ชุดคันเบ็ดนะครับตัวนี้ ชุดคันเบ็ดจะเป็นของผมเป็น ยู แอล นะครับ อ่าอยู่ที่ เฉพาะคันนะครับอยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับ แล้วก็จะมี ตัวรอกนะครับรอกตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบสามร้อยบาทนะครับ หรือว่าจะถูกกว่านี้ก็มีครับก็คือเป็นคันแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นเสือติดปีกนะครับ คันนี้จะอยู่ที่อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับประมาณนี้คันนี้พร้อมคันนะครับ จะเป็นปลายออดนะครับ ก็ หย่อนไปนะครับข้างหน้า น้ำไหลกำลังสวยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากุ้งเนี่ยจะจับไหม ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ คันนี้นะครับมีอาการครับนั่นๆมีดึงนะมีดึงนะไม่รู้ว่าใช่กุ้งไหม จะใช่กุ้งไหม กุ้งนะครับกุ้งนะครับโอ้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 ยดึงดึง นี่นะครับผมเพิ่งหยดนะครับอ้าวพาเข้าไม้ไง มาแล้วนะครับตัวแรกนะ ผมเพิ่งหย่อนได้ประมาณสัก อ่ายังไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ตัวแรกมาแล้ว ถือว่ากินนะครับเนี่ยเป็นช่วงหัวน้ำขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำนิ่งๆเนี่ยกุ้งไม่ค่อยเดินกินนะครับ เป็นกล้ามเทียนนะครับตัวนี้ นี่ครับ เป็นตัวเมียนะครับไม่มีไข่นะครับ ตัวนี้เนี่ยประมาณสักสิบห้าตัวโลนะครับ ดูไซส์นะครับ ประมาณสักสิบสี่นะครับประมาณสิบสี่ สิบห้าตัวโล โอเคนะครับตัวแรกมาแล้วสวยงาม คันนี้นะครับมีอาการนะครับคันสุดท้ายนะครับนั่นนะมีการดึงนะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นอาการนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมกว้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกดูนะครับ ดูจะโดนไหมนะ ค่อยๆยกปลายขึ้นนะครับช้าๆ เขาปล่อยเหยื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเขากลับมาจับใหม่นะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยมันมีอาการนะครับเนี่ยเนี่ยวืดวืดนะ เป็นลูกกุ้งหรือเปล่า ลูกกุ้งไหม เดี๋ยว คันสีขาวนะครับมีอาการครับเห็นไหมนะนะมีดึงนะโน้มโน้มนะ ไม่รู้จะโดนไหมนะ จะโดนไหม โดนโดนนะผมโดนโอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้คันนี้คันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาคันนี้โดนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไม่ทันนะผมทำไม่ทันผมทำไม่ทัน อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ไม่รู้คันนี้จะหลุดยังนะไม่รู้ว่ากุ้งหรือปลา แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกุ้งนะครับ นี่นะครับผมมาแล้วตัวที่สอง เดี๋ยวคันนี้ต่อเลย โอ้ยังอยู่ยังอยู่นะ กุ้งนะผมแต่น่าจะเป็นไซส์ไม่ใหญ่นะครับ โอ้โหกินรัวๆเลยนะครับกินติดต่อเลย นี่ครับผม โอ้อยู่ในไซส์ประมาณ ยี่สิบตัวโลนะครับตัวนี้ เดี๋ยวคันนี้นะครับคันนี้ครับมีอาการต่อครับนี่นี่ คันนี้ จะโดนไหม จะโดนไหม ไม่โดนนะเขาปล่อยเหยื่อนะครับ คันนี้ตึงๆนะ ไม่โดน นี่นะครับ ให้ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณยี่สิบตัวโลนะครับนี่ ส่วนอันนี้ตัวเมื่อกี้นะครับ ไซส์เท่ากันนะครับ ตัวที่สาม คันนี้นะครับมีอาการนะครับนั่นน่ะเห็นไหมครับปลายดึงนะปลายดึงนะ จะโดนไหม น่าจะเป็นปลานะผมคิดว่านะ เอาเอา กุ้งหรือปลาครับเนี่ย อุ้ยน่าจะเป็นกุ้งนะครับ หนักอยู่นะตัวนี้ น่าจะมีไซส์ขีดบวกนะครับ น่าจะมีขีดบวกนะครับ น่าจะเป็นไอ้ก้าวเหลืองแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหลุด โอ้ยเป็นกล้ามเทียนนะครับ นี่นะผม เป็นตัวเมียนะครับแต่ว่าไม่มีไข่นะครับ นี่ ประมาณไซส์ขีดนะครับ ตัวนี้ ดึกดำบรรพ์นะครับ ตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ ถือว่ากินดีเลยนะครับเนี่ยวันนี้ ถ้าเกิดว่าน้ำนิ่งนะครับกุ้งเนี่ย ที่นี่นะครับจะไม่ค่อยเดินกินนะครับ ต้องตกตอนอ่า น้ำขึ้นหรือว่าน้ำลงเท่านั้นนะครับตอนน้ำไหลนะครับ ใช้เหยื่อเดิมนะครับ เดี๋ยวกิ่งไม้ ฟึบ อ่าตอนนี้นะครับก็มี พี่ๆ เอฟ ซี นะครับหลายท่านนะครับถามเข้ามานะครับว่า ผมเนี่ยมีบริการพาตกไหมนะครับ อ่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเรือผมเนี่ยยังลำเล็กเกินไปนะครับ เพราะว่าเรือผมเนี่ยนั่งได้แค่สองคนนะครับ ก็คือผมคนหนึ่งแล้วก็ได้อีกคนหนึ่งนะครับ เรือมันจะไม่ค่อยกว้างนะครับเวลานั่งเนี่ยมันจะโครงเคลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ตกได้นะครับ แต่ว่าให้ดีนะครับรอผมเนี่ย อัปเกรดเรือใหม่ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะเก็บตังค์ซื้อเรืออลูมิเนียมนะครับขนาด สิบสองฟุตนะครับประมาณ นั่งได้ สี่ห้า คนนะครับ สิบสอง สิบสาม ฟุตนะครับประมาณนี้ จะได้นั่งกว้างๆนะครับแล้วก็นั่งได้หลายคนนะครับ อาจจะมีแบบพาตกฟรีนะครับหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวคิดดูอีกทีนึงนะครับ ก็ ขอให้พี่ๆเพื่อน เอฟ ซี นะครับสนับสนุนผมนะครับก็คือ ดูคลิปวิดีโอของผม ไม่ข้ามโฆษณาโฆษณานะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook ก็พอแล้วนะครับ ก็หรือไม่ก็ส่งดาวได้นะครับหรือกด Super Thanks ก็ได้นะครับ คันนี้นะครับเหมือนมีอาการนะครับคันเล็กนะครับ ยังไง โดนไหม น่าจะเป็นลูกกุ้งนะครับ โอ้ยมีดึงนะน่าจะไซส์ไม่ใหญ่นะครับโอ้ ไซส์เล็กนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับไอ้ โดนหนีบ ปล่อยทิ้งนะครับ อุ้ม คันนี้นะครับมีอาการนะครับ มีอาการอีกแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรดึงครับเมื่อกี้เนี่ย ยังไม่ทันได้อะไรเลยครับอยู่ๆก็ตุบแล้วก็หายไปเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผมน่าจะรีบยกเกินไปนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับเหมือนมีอาการครับเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้คันนี้ก็มีครับนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวผมจะยกกันสองคันนะครับไม่รู้คันไหนจะโดนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ปีปีเพื่อนคิดว่าคันไหนโดนฮะ คันไหนจะโดน อุ้ยคันนี้โดน คันนี้นะครับ คันนี้นะครับโดนนะ หนักอยู่นะ หนักอยู่นะหนักอยู่นะ อย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุดนะน่าจะกล้ามเหลืองนะครับ อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด โอ้ยมาเลยครับผมนี่นะผมก็ไซส์สวยๆนะครับ เป็นกล้ามนะครับแต่ว่าเป็นกล้ามเล็กนะครับ โอ้โหโดนหนีบ นี่นะผมเอา ทำไมเปลือกมันอยู่แบบนี้นะครับเนี่ย แสดงว่าน่าจะเคยโดน อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย เพราะว่าเป็นรอยเหว่งแบบนี้เลยนะครับ ไซส์นี้ก็ประมาณสัก ขีดนะครับประมาณขีดสองนะครับ ประมาณเก้าตัวโลได้นะครับ ตัวที่ห้านะครับผม ตัวที่ห้าจัดไป เดี๋ยวผมขอลองหมุนคันนี้เก็บดูก่อน เผื่อบางทีอาจจะติดแต่ว่า อ่าไม่ติดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนมีอาการตึ๊บนิดนึงนะ คันนี้นะครับเหมือนมีอาการเบาๆนะครับ เบามากนะครับ นานามีการดึงนะมีดึงนะ ในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นอาอาการของปลายคันชัดไหมแต่ที่รู้คือเริ่มโน้มแล้ว เหมือนเริ่มจะโน้มนะ ต้องโดนแล้วมั้ง โอ้โหพาเข้าไม้นะครับ พาเข้าไม้นะครับโอ้โหเสียดาย นี่นะครับคันนี้ครับมีการดึงนะดึงนะมีดึงปลายโน้มนะ จะโดนไหม ต้องโดนแล้วมั้ง อย่างนี้ต้องโดนแล้วมั้ง เอา โดนโดนนะผมอ้าวหลุดอุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะเมื่อกี้หนักมากนะครับ นี่แหละครับอาการที่ไม่เปิดหน้ารอกนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่เปิดหน้ารอกเนี่ยหน้ารอกมันแข็งนะครับ เวลากุ้งดีดนะ อ่ามันจะดึงแรงกุ้งนะครับ มันจะไม่ให้อิสระของกุ้งนะครับ เวลากุ้งดีดนะเราอย่าไปฝืนแรงกุ้งนะครับ ไม่งั้นนะมันจะหลุดนะครับ เนี่ยที่ผมต้องเปิดหน้ารอกอ่อนๆนะครับเพราะว่า ตัวใหญ่ๆนะครับมันจะไม่หลุดนะครับโอกาสหลุดเนี่ยจะน้อยมากนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมลืมเปิดหน้ารอกนะครับ โอ้เสียดายนะครับเมื่อกี้ ปกติเนี่ยผมจะเปิดหน้ารอกแบบนี้เลยนะปื๊ดแบบนี้เลยแต่เมื่อกี้เนี่ยคือแบบมันจะไปแบบเข่งๆแบบนี้นะครับ เราต้องอย่าไปฝืนแรงกุ้งนะครับ บางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องเปิดหน้ารอกนะ ไม่ต้องเปิดหน้ารอกก็ได้นะแต่ว่าโอกาสหลุดเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับ มันก็อยู่แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับแล้วก็อยู่ที่ตาเบ็ดด้วยนะครับ ตาเบ็ดเนี่ย สำคัญนะครับ คันนี้นะครับเหมือนมีอาการครับนะครับสุดท้ายนะครับเห็นไหม นะมีดึงนะมีดึงนะ โดนโดนนะผมโดนนะ แต่อันนี้หน้าไซส์ไม่ใหญ่นะครับ แต่ตัวเมื่อกี้นะครับโอ้ยน่าจะไซส์ ประมาณ ขีดครึ่งบวกๆนะครับตัวเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยตัวนี้ไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กปล่อยนะครับ ปล่อยด้านหลังนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ชม กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปของเมื่อวานมาต่อด้วยนะครับ จะได้ดูแบบยาวๆหน่อยนะครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลองมาตกแบบ สักครึ่งวันเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้นะผมไปตกข้างในนู้นนะครับเสียเวลานะครับ กุ้งแทบไม่กินเลยนะครับคือแบบเสียเวลามาก คันนี้นะครับเหมือนมีอาการครับเฮ้ยคันนี้ก็มีอาการครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมปลายดึงนะปลายดึงนะปลายโน้มนะวิธีการยกก็จับคันแบบนี้นะครับ แล้วก็ยกปลายขึ้นนะครับ จะโดนไหม จะโดนไหม เดี๋ยว อย่างนี้ต้องโดนนะมั้ง เดี๋ยวอันนี้มันกุ้งหรือว่าอะไรครับเนี่ยทำไมไม่ดีดตัว หรือว่าจะเป็นปู อ๋อเป็นปูนะครับอ้าวหลุดไปแล้วนะครับเป็นปูดำนะครับเดี๋ยวผมขอยกคันนี้ต่อนะครับ น่าจะเป็นปูด้วยเปล่าครับคันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามานิ่งๆแบบนี้ มีสิทธิ์ที่จะเป็นปูอ๋อเป็นกุ้งนะเป็นกุ้ง โอ้ย นึกว่าเป็นปูนะครับเหมือนเมื่อกี้นะเป็นปูดำ นี่นะผมมาแล้วนะครับตัวแรก ไซส์สวยนะครับไซส์สวย ไซส์นี้นะประมาณ เกือบสิบตัวโลนะครับ นะคันนั้นเหมือนจะเป็นปลานะครับ นี่นะครับเกือบสิบเกือบสิบตัวโล ตัวแรกนะครับ คันนี้ครับมีดึงนะครับนะ ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้คันนี้ก็มีครับนั่นนะ คันนี้จะใช่กุ้งไหม กุ้งกุ้งครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงดึงหนักนะดึงหนักนะตัวนี้ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ น่าจะไซส์ขีดนะครับ นี่นะผมมาแล้ว กามเหลืองนะครับ ไซส์ขีดนะครับตัวที่สอง ไอ้ โดนหนีบนะครับ ไอ้ยะ ไอ้โอ้ย แต่ว่าก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเนี่ยโดนจนชินแล้วนะครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมขอลองยกต่อเลย เพราะว่าเหมือนมีอาการด้วยนะครับคันนี้เนี่ย จะโดนไหม จะโดนไหม จะโดนไหมอ้าวหลุดนะครับ โอ้โหหลุด น่าจะตัวเล็กนะครับเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับผมตัวที่สอง ตัวนี้ครับไซส์ขีดนะครับ อยู่ในไซส์ประมาณสิบตัวโลนะครับตัวนี้ เป็นก้ามเหลืองนะครับ จับไป คันนี้นะครับเหมือนมีอาการนะครับ สังเกตปลายคันนะครับ มีการโน้มนะครับมีการโน้มนะ จะโดนไหมนะ จะโดนไหม โดนโดนครับโดนโดนโอ้ย กินติดต่อกันครับแต่น่าจะเป็นไซส์ไม่ใหญ่นะตัวนี้ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันมืดนะมันเป็นมุมมืดๆหน่อย ก็ กำลังเก็บตังค์ซื้อกล้อง GoPro นะครับ นี่นะเป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กปล่อยนะครับ โยนทิ้งข้างหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกินต่อนะครับ ตุ้ม คันนี้นะครับเหมือนมีอาการนะครับ ปลายคันเนี่ย เริ่มโน้มนะครับ น่ะเห็นไหม เดี๋ยวผมลองยกดูนะครับ จะโดนไหมนะ จะโดนไหม ถ้าโดนหน้าตัวใหญ่นะครับเนี่ยรู้สึกว่าหนักนะหนักนะหนักนะ โอ้โอ้ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะโอ้ยโอ้ย อย่าหลุดนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกล้ามนะครับเนี่ย น่าจะเป็นกล้ามนะรู้สึกว่ามาหนักเลยนะ มาหนักเลยนะ หนักเลยนะ น่าจะเป็นกล้ามนะครับ กล้ามไหม หรือว่ากล้ามเหลือง หรือว่ากล้ามอะไร โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย นี่นะผมเป็นกล้ามเหลืองนะครับ เอ้ยมันก็ไม่เชิงกล้ามเหลืองนะไม่ใช่กล้ามเหลืองนะ เอ้ย โอ้ย นี่นะผมมาแล้วนะครับตัวที่สาม นี่นะครับไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ไซส์ประมาณสักอ่า ขีดครึ่งนะประมาณขีดครึ่งได้ ประมาณขีดห้าขีดหกนะครับตัวนี้ ถือว่ากินดีอยู่นะครับเนี่ย ตรงนี้นะ ตัวที่สามอ้ายอุ้ย เว้ย ลงกระชังนะครับ โดนหนีนะครับเจ็บหมดแล้วนะครับ ดูมือนะครับ ใส่ถุงมือก็ไม่ถนัดนะครับ แบบนี้นะครับถนัดสุดแล้วเพราะว่า โดนจนชินแล้วนะครับ เดี๋ยวคันนี้เหมือนจะมีอาการด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองยกเช็คดูนะ คันนี้นะครับเหมือนมีอาการนะครับ คันเล็กนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนไหมนะครับ จะโดนไหม ถ้าโดนก็น่าจะเป็นตัวเล็กนะผมคิดว่า ที่แต่มันมีน้ำหนักนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่าจะไซส์น่าจะไซส์ขีดนะครับเนี่ย ผมคิดว่าไซส์เล็กนะเพราะว่ามันเบามากนะเมื่อกี้อ่ะ อย่าหลุดนะเฮ้ยหนักหนักอยู่นะหนักอยู่นะ มันหนักอยู่นะ น่าจะมีขีดครึ่งแน่นอนครับตัวนี้ จะเป็นกล้ามไหม จะเป็นในกล้ามไหม โอ้ยกล้ามนะผม โอ้ โอ้โห อืมตัวนี้นะครับ ดูไซส์นะครับสุดยอด โอ้โห นี่นะครับ ดูไซส์นะครับ นี่ครับผม ดูไซส์กุ้งกับแขนผมนะครับ ดูกุ้งนะครับ แล้วก็แขนผมดู โอ้โหกุ้งใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับ กุ้งใหญ่กว่าแขนนะครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับตัวนี้ผมว่า น่าจะมีสี่ขีดได้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย ตอนแรกผมคิดว่าประมาณสัก ไซส์ขีดนิดๆนะ พอยกขึ้นมาโอ้โหตัวนี้ เต็มกำมือผมเลยนะครับ กล้ามนะครับดูกล้ามยาวมากนะครับ ประมาณสองคืบได้นะครับ นี่ครับกล้ามเทียบกับนิ้วโป้งผมนะครับ ดูกล้ามเข้ากับนิ้วโป้งนะ โอ้โห เท่าเท่านิ้วโป้งผมเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงตัวนี้ ตัวเดียวคือแบบอิ่มแล้วนะครับบายใจแล้ว ตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่